ใส่ดู
เนี่ย
โอ้สวยอยู่เนี่ยโอ้นี่
นี่แหละ
เอา ไป นี่ครับใต้ นั่นแหละดิเนาะ นะครับงามอยู่เห็ด ทานใหญ่ครับทานใหญ่เอา ไป ได้การครับได้การอยู่ได้พอได้พี่น้องแท่งว่าปลาแตกแท้แล้วผมจนจะเท่าพุ่นละพุ่นละ ใส่ด้วย
เนี่ย
โอ้สวยอยู่เนี่ยโอ้นี่
นี่แหละ หาโล
อันนี้อีกเอา ไป ลองเบิ่งหมานอยู่ครับไป
มาเลย คนมาเก็บ
เก็บเห็ดกันครับมื้อนี้เขามาส่องเบิ่ง เจอนั่นแหละที่เห็นอันบัดนี้ก็ต้อง ลองหาเบิ่งครับบัดนี้ เฮ็ดช่วงนี้ก็สิออกจักหน่อยเนาะ ได้ยินเขาเจ้าว่า มาจัดซะเลยครับผมแท่งครับสองคนครับเก็บเห็ดครับมาพี่น้อง นั่นละก็เจอแล้วอีกหนึ่งดอกนี่ครับใต้ นั่นแหละดิเนาะ งามอยู่เห็ด จนจะเฒ่าพุ่นละพุ่นละ
เห็ดเสียนั่นน่ะ
<laughs>
นี่
ลองจ้ากเลยล่ะคันหลายก็ยังน้อยแปรฟ้อนอ้อมพี่น้องเอ้ย แถวบ้านมันอึดที่บ่คือเขาเจ้าลงคลิปมา แต่ว่าเอาละแค่นี้ก็ถือว่าหมานครับพี่น้องครับมา ทานใหญ่ครับทานใหญ่เอา ไป ได้การครับได้การอยู่พอได้พอได้พี่น้อง แท่งว่าปลาแตกแท้แล้วผมลงคลิปไปนี่ท่าน ออกพี่น้องมาเด้อเก็บเห็ด ผู้ใดหมานผู้ใดตาดีก็ รับไปเต็มๆช่วงนี้ท่าน <laughs> ไหนฟ้าที่ <laughs> จังซี่ล่ะมองนี้มีเอาย่างผ่านที่สองรอบบ่เห็นนะ จัดซะเรียบร้อย ปลาแตกครับปลาแตก
ปกติแล้วผมบ่เคยแพ้มันร้อนเล็กเดียว ช่วงแพ้
<laughs>
การเก็บเห็ด
มัน เฒ่าก็บ่ปานใดแล้วครับ
นี่
แต่ว่านี่มันสีแบบนี้แล้วนี่ ทางโตอย่างดีเลย โอ้ผ่านก็ยังผ่านอยู่ยังค่ำมาทีหลังดังก็คนนะครับนาแลเอ้ยยังไงครับโอ้สวยๆไป ได้พวกละ9 ดอก 10 ดอกพี่น้องเอาป้านี่ซะก่อน เดี๋ยว ถ้ามีเพิ่มเติมจังไหนก็ว่ากันใหม่ ภารกิจหลายอย่างเนาะไปครับพี่น้องพูดอะบนถนน
ได้ดอกสามดอก
นี่ครับพิกัดเด้อนี่